ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทยเป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้รักสมัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ถลิงประเทศประไทยชวีมีชัยชโย ส่งกำลังใจให้พี่น้องทุกคนเด้อค่ะ หดหู่หัวใจอยู่ ส่งกำลังใจให้ทหาร ยายจอกละบ่แม่นคนดังคนปังดอก แต่สิออกมาเว้าในแบบว่าคนไทยคนหนึ่งนะคะ เห็นข่าวแล้วก็หดหู่ ไร้มนุษยธรรมคักอีหลีเนาะค่ะเนาะ อุ้ย เหม็นเอ้ยเหม็น เฮ็ดคักเฮ็ดแน่ โยนหม่องเข้าไปจั่งใด โรงบาล โรงเรียน เขตชุมชน เขาเอิ้นว่าไร้มนุษยธรรม ข้อยเบิ่งข่าวแล้วข้อยก็หดหู่พี่น้อง ข้อยก็บ่แม่นคนดังคนปังดอก แต่ว่าบ่สามารถสิเฮ็ดหยังไทยได้ดอกข้อยว่า ขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียเด้อค่ะเด้อ ส่งกำลังใจให้ทหาร ทหารกล้าทุกคน ยายจอกก็เป็นประชาชนตาดำๆ คนหนึ่งนี่ล่ะ เห็นข่าวแล้วก็หดหู่หัวใจเนาะค่ะ บ่คิดว่าสิมีแบบนี้เกิดขึ้นมานะ เคยเห็นแต่เขาเล่นละครเล่นโทรทัศน์ไปอิหยังซี้ค่ะ เล่นหนังเล่นละครไป บ่คิดว่าสิมาพ้อแบบจั่งซี้ แต่ว่าบ่สามารถสิเฮ็ดหยังประเทศไทยได้ดอกข้อยว่า บรรพบุรุษเพิ่นเฮาเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดเพิ่นแต่งมาดี ขอบารมีอำนาจบุญกุศลของบรรพบุรุษเนาะค่ะ พระมหากษัตริย์ ทุกองค์ ปกปักรักษา คุ้มครอง คุ้มครองประเทศไทยให้แคล้วคลาดปลอดภัย ปราศจากสิ่งบ่ดี สิ่งชั่วร้ายค่ะ ให้มีแต่ความดีความงาม ข้อยคิดว่าต้องบ่มีหม่องอยู่แท้ล่ะค่ะ อันประเทศอันเหม็นเหม็นเนี่ยเขาว่านะ ต้องบ่มีหม่องอยู่ ต้องบ่มีอันนี้แท้ล่ะข้อยว่า จั่งใดก็ต้องเป็นของประเทศไทย เพราะว่าประเทศไทยเฮานี่มีอันบารมีตั้งแต่เพิ่นสร้างมา ข่อยก็จักสิเว้าจั่งใดดอกพี่น้อง ข่อยบ่มีคำสิเว้า ข่อยเบิ่งข่าวแล้วเมื่อคืนนี่ อันวิภามาไฟดับ บ้านข่อยบ่เคยไฟดับ ตั้งแต่ 6 โมงแลงจนว่าฮอดเกือบตี 2 จ้า เมื่อคืนเนี่ย ดับคักแน่ สัญญาณทางโทรศัพท์ก็บ่มีเด้พี่น้อง ขอขึ้นต้นด้วยเพลงชาติค่ะ ข่อยร้องถืกบ่ฮู้ สรุปแล้ว <laughs> ส่งกำลังใจเด้อค่ะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกผู้ทุกคน ให้ผ่านพ้นวิกฤตบ่ดีนี้ไปให้ได้เด้อค่ะ ส่งกำลังใจค่ะ